สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจก็จะมีเน้นๆให้นะคะ6คู่เนาะพี่น้องแล้วก็ชุดกัน2นะคะสำหรับผลเมื่อวานนะคะ เฉพาะกิจเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะคะ เฉพาะกิจออก651นะคะสำหรับ651ตัวนี้หลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ แล้วก็28 28ไม่มีพี่น้องมีแต่38เนาะหลุดนะคะ พิเศษออก204นะคะ204ก็หลุดไปนะคะ สำหรับพิเศษล่างออก94นะคะ พี่น้อง94มาตัวกลับนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้นะคะ ก็ยินดีนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับ สูตรวัดใจนะคะ ใครตามสูตรนี้เนาะ ก็เข้าตัวกลับแล้วก็เป็นตัวเน้นเนาะที่สะโอนให้ไปนะคะ ปกติออก681นะคะสำหรับตัวนี้หลุดนะคะ04ก็หลุดไปนะคะ VIP ออก239นะคะ39 39ก็ไม่มีนะคะพี่น้อง มีแต่38แล้วก็37เนาะโอ้ยเสียดาย แล้วก็ล่างออก16นะคะ16ก็ไม่มีสรุปแล้วเข้านอยพิเศษนะคะ เข้า4994เนาะมาตัวกลับนะคะ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยสำหรับสูตรนี้เนาะเดี๋ยวเราไปตามต่อของวันที่4กันเลยค่ะสำหรับวันที่4นะคะ ชุดเน้นก็จะมี61 64 93 82นะคะ แล้วก็18 15นะคะสำหรับชุดกันก็จะมี40 40แล้วก็93ก็มีแล้วเนาะพี่น้อง82 15 40 46 18 63นะคะพี่น้องสำหรับสูตรวัดใจนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้นะคะ61 64นะคะ แล้วก็ 18 นะคะ ตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะเป็น 63 นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆอีกเช่นเคยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเนาะ สำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ กราบสวัสดีค่ะ